คือวันนั้นนะพี่คนที่ว่าโดนตีนะคือเขาน่าจะเป็นคนเมาอะครับพี่ คือมันจะมีสามเหตุการณ์ครับก่อนที่เขาจะโดนตีนะครับก็คือเหตุการณ์แรกคือ รำวงย้อนยุคเพชรบุรีนะพี่ก่อนที่ว่าจะทำการแสดงต้องมีรอบบูชาครูสองเพลงใช่ไหมครับ ที่ว่าคือคนยังขึ้นมาเต้นข้างบนเวทีไม่ได้ ครับแต่ทีเนี้ยคือลุงคนนั้นน่ะพี่คนนั้นเขาขึ้นมาเต้นเหมือนแบบขึ้นมาดูดบุหรี่แล้วก็เต้นคือมันไม่เหมาะสมอะครับ แล้วทีนี้รปภเขาก็ มา คือเอาตัวลงไปหนึ่งรอบเลยนะครับ แล้วก็รอบสองก็คือ รอบบูชาครูเสร็จแล้วแล้วทีนี้รอบต่อไปก็จะเป็นรอบแก้บนนะครับ คนนั้นก็จะขึ้นมาอีกแต่ขึ้นมาได้แค่ตรงบันไดรปภก็เอาลงไปอีกครับ อันนี้คือสองเหตุการณ์แล้วคือเหตุการณ์ที่สามทีนี้เขาให้คนขึ้นมาเต้นบนเวทีได้แล้วครับตอนนี้เปิดฟอร์นางรำแล้ว ก็คือ ลุงคนเนี้ยเขาจะมาขอนักร้องจับมือ ได้สักแป๊บหนึ่งแล้ว เหมือนเขาจะผมก็ไม่รู้สาเหตุเหมือนกันว่าเขาขึ้นมาบนเวทีนักดนตรีได้ยังไงก็คือไม่รู้เขาจะขึ้นมาทำอะไรผมก็ไม่รู้นะครับ แล้วรปภคนที่ตีเนี่ยคือเขาเล็งไว้นานแล้ว คือเขาแบบคอยปกป้องนักดนตรีอยู่ เขาคอยเล็งไว้นานแล้วแล้วพอพี่คนนี้เขาขึ้นมาบนเวทีปุ๊บรปภก็คือเอากระบองฟาดเลยครับ คือตีแบบก็คงตีไม่เจ็บอะครับก็คือตามที่เห็นในภาพ ครับประมาณนั้นครับแล้วก็แค่นี้ครับ
พอตีเสร็จแล้วเขาลงไปทันทีเลยไหมครับผม
ใช่ครับลงไปทันทีเลยครับพี่
แล้วเขามีอาการฉุนเฉียวอะไรไหมครับผม
ก็ไม่มีครับพี่ก็คือก็เขาก็นำตัวลงเวทีไปเลยก็เหมือนก็คือว่าเขาเป็นคนเหมาคนหนึ่งเลยครับ
แล้วเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นวันไหนครับพี่ที่งานอะไรครับผม
เป็นงานแก้บนนะครับพี่อยู่จังหวัดประจวบครับ ก็คือวงดนตรีที่เล่นนะคือมันไม่ใช่วงผมหรอกพี่คือเป็นวงของเพื่อนผม เพื่อนผมก็คือนักร้องอ่ะเขาส่งคลิปมาให้ผม ครับผม แล้วเขาก็เล่าเหตุการณ์ให้ผมฟังครับ
แล้วปกติเราเจอเหตุการณ์แบบนี้บ่อยไหมครับผม
เจอบ่อยนะครับพี่บางงานนะผม ไปเล่นนะบางทีช่วงดึกๆนะวัยรุ่นนะมันจะเมามันจะขึ้นมาวุ่นวายบนเวทีครับพี่บางทีขึ้นมาสาดน้ำสาดเหล้ามั่ง ก็เจอบ่อยอะ ครับ ก็เลยผมก็บางทีก็ผมก็บอกเชิญเขาลงไปเพราะว่าเดี๋ยวเครื่องเสียงเราเสียหายอะอะไรเงี้ย ครับ แต่บางงานก็ไม่เจอครับบางงานมันก็มีถ้าวัยรุ่นแบบเมาพูดไม่รู้เรื่องนะพี่นะ อยากให้แบบ สุภาพหน่อย <laughs> ก็คือพอเมาแล้วก็คือแบบไม่ใช่ว่ายุกันยุไปในทางที่ไม่ดีคือแบบอยากให้แบบ มีคนคอยห้ามกันว่าเอ้ยอันนี้ไม่ดีนะอย่าไปก้าวก่ายวงดนตรีมากเกินไปอะไรอย่างนี้คือเขามาตั้งถิ่นเขามาเล่นให้เรานะคือเราต้องต้อนรับเขาไม่ใช่ว่าเราไปโจมตีเขาไปไม่ให้เกียรติเขาไม่ใช่คือเราต้องต้อนรับเขา ครับ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 21 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ และคุณผู้ชมสามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ